เฮ้อเป็กเฮ้ย เฮ้ย I love you bro ว้า
เล่นแบบไม่กลัวตาย
เฮ้ย เฮ้ย
นานมากเลยอะปืน
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ย
โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ หนึ่งหนึ่งกับใครนะพี่
หนึ่งหนึ่งกับไอ้ตัวตรงตัวตึงเวียดนามเห็นเขาบอกว่าเขาเก่งกันนักกันหนาใช่ป่ะมันเป็นยูทูบเบอร์อะแต่คนนี้เขาตึงจริงตู่เขาบอกว่าสไตล์การเล่นคล้ายๆ
ใช่
PPCG เลยใช่ไหม เขาบอกว่าโดดยิงโดดยิงอ่ะเอาไม่ใช่คนนี้เหรอคนนี้คนนี้ก็ไก่ดิ
ไม่ใช่คนนี้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
คนนั้นน่ะ ไอตัวแบกอะบากิวเนาะ
เอ้ย
ตัวแบกมันโหดมากเลย
คนนี้ คนนี้นี่เขาที่เขารูดผ้าม่านไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ได้อันนี้รูดผ้าเหมือนพี่อู๋
เอ้ยอันนั้นมันอู่จุน
เฮ้ย
คนนี้ก็รูดผ้าม่านนะพี่อู๋คนเนี้ย
<laughs> ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยกดเลยดีกว่าไม่พูดเยอะ
คนดูจะงงรูดผ้าม่านคืออะไรคน
แบบว่าให้เวลาฉันหน่อย
รูดผ้าม่านคือการที่นั่งตรงๆแล้วไอวอลเขาก็ทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองไอ้พวกเนี้ย มันรับวัฒนธรรมเอเลี่ยนมาแล้วก็มาสอนอะไรผิดๆรูดผ้าม่านอ่ะเขาทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
อ๋อ
อนุรักษ์ประเพณี
อ๋อแสดงว่าต้นตำรับนี่ที่จริงคือเขาตั้งไอวอลไม่บิดใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดบิดมันออกเร็วไปทำให้ศัตรูเนี่ยเดาทางถูกว่าจะออกมาเร็วดักยิงได้ง่าย
อืม อื ม มันทำให้เราตาย
ดูต่างชาติเขาเล่นไง
แต่ถ้าเกิดรูดม่านเสร็จปุ๊บนั่งคิดก่อนได้ค่อยวิ่งออกมา
อืม โอ้โหนี่ตั้งแต่เกิดมานี่ผมเพิ่งรู้ข้อมูลแบบนี้เลยนะ
ดูอยากกดไอโรนัลโดมาออกหมดยัง
แล้วผมเอา unlock มา ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้หรอก unlock เขาไม่น่าจะรู้
ไม่ต้องกดนะ กดมันมี skill ไม่เหรอ
ไม่เขาไม่เห็นพี่
เอาเหรอ
แต่ไม่เป็นไรผมไม่กดหรอก แต่ผมแหลกมากเลยอ่ะมันอยู่ในดิสด้วย
เดี๋ยวเขาแต่งตัวอีกพี่อู๋ ก็น่ารัก เขาตั้งวอลเยอะเนาะ
เขาอั นนี้หนึ่งยิงหัวหรือว่าอะไรเนี่ย
ยิงหัวพี่
เอ้ยแสดงเขาตัวตึงแล้วเนี่ยเขาแบบต้องการกับวากิวอะเค
เขาตั้งวอลไวอ่ะเขาเน้นตั้งไวเขาไม่เน้นตั้งเฉียง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ดาว
เฮ้ยหัวเขาแข็ง
เฮ้ยไม่ดาวอีกแล้ว
เฮ้ย หัวแข็ง
วอเทอร์วอเทอร์
เขาส่วนผมเม็ดเดียวแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย
วอเทอร์ ไปตึงนะตึงนะยิงไม่ตายอะตึงนะ
เฮ้ย
เฮ้ยหาไม่เจอ
ถ้าเขาชอบกระโดดเงี้ยกระโดดกระโดดเงี้ยตายเนาะ
ใช่
เสร็จเราอ่ะโดดเงี้ยเขาไม่ซื้อกรอบมาเองคิดดูดิ
นั่นนั่นนั่นวากิวลองยืนอยู่เฉยๆแล้วสแนปยิงดอกหนึ่งให้ดูหน่อยแบบคมๆ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย ก็จีนเฮ้ย แป้ง
ไม่โดนโอ้โห ดูนะเอา เอา
เฮ้ยมันเป็นท่าสะบัดเมาส์อ่ะวากิวมันจะมีท่าไม้ตายเป็นท่าวิ่งผ่านสวนแล้วสะบัดเมาส์ตบยิงหลัง
มันโดดแบบมันไม่กลัว
นี่
เฮ้ยหมุนหมุนสวยป่ะพี่หมุนสวยป่ะ
ตายอ่ะ
วากิวมันชอบวิ่งสวนพี่อะตอนมันฆ่าพี่อะ วิ่งสวนเลยเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เม็ดเดียวแตก
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเหิงดีเจ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ทันได้สบตาเลยนะ
เพื่อนรัก เหิงดีเจมันเกินไปเปล่าเหิงดีเจ
<laughs> ดีเจ VN ด้วย
เอ้ยมันชื่ออะไรอ่ะขอดูชื่อมันหน่อยดิดู
ผมดี
เหิง
ได้ไหมอ่ะ
เจ
ไหน
เหิงเออเหิงดีเจ
ฮะ เหิงดีเจเหิง
เวียดนาม
หัว
เฮ้ยมาปืนรูดมาวากิว
เอยูอา
ไม่เป็นไรผมซื้อหมวก
มาซื้อปืนรูดมา
ละเขาบอกว่า MP40 อยู่แต่ว่า
อ๋อ
ผมไม่มีตังค์
ไอพี่ศูนย์ผมเล่นแต่ดีเซิร์ตอ่ะพี่อู๋มันก็ชนะ
บอกมันว่า no money
ก็มาเถอะก็มาเถอะ โหเมื่อกี้ยิงหัวที่จริงมันตายไปสองรอบแล้วนะจริงๆอ่ะ เฮ้ยตั้งไอ้วอลติดทุกรอบเลยว่ะพี่มาว่ะ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย เขาโดดแต่ผมยิงไม่โดนพี่งงปะ
ที่เวียดนามพูดถึงสไตล์การเล่นเขาโหดมากเลยนะแต่เขายิงไม่ค่อยโดนนะถึงว่าไหม ชอบสไตล์เล่นของเขาอ่ะพี่อู๋เขาเล่นแบบไม่กลัวตายอ่ะแบบกระโดดซ้ายโดดขวาเลย
เฮ้ย
กระโดดเป็นจิงโจ้เลยอ่ะสังเกตดิโดดไม่หยุดเลยโดดไม่พักเลย
<coughs> พี่ดู MP40 วาคิม TH เฮ้ย ผมจะลงแบบว่าลงแบบคลิปเต็มเลยไม่ต้องตัด
พี่ก็จะทำอย่างนั้นแหละต่อไป
<laughs> ชิวป่ะ <laughs> ชิวป่ะเพราะว่าถึงตัดไปคนดูก็ไม่เห็นจะเพิ่มขึ้นนะจริงๆตัดโหดแค่ไหนคนดูก็ไม่มีหรอกผมไปดูแต่ละช่องโอ้โหตัดระดับล้านซับคนดูระดับ10
จริง เออ
ซับโอ้โห โคตรท้อ
เดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะฝากช่องวากิวให้ตลอดต่อไป
ตัดมันของมันของพี่อะวากิวนอกจอบลาตั้งแต่แบบเนี้ย
โอเคเยี่ยมเลย
แล้วต่อไปเวลาพี่จบคลิปเวลาพี่พากย์พี่จะพูดว่า
เออ เฮ้ยเขาอยู่ไหนเนี่ย
ฝากไปกดติดตามช่องทุกคนแล้วก็ไล่ทุกคนแล้วก็มีชื่อวากิวด้วย
เยี่ยมเลย
แล้วก็ผมทำคอนเทนต์ง่ายอะตายก็แค่มายิงวากิวชนะพี่อู๋เนาะว่าไหม
เออ เฮ้ย
วากิวชนะวากิวก็ได้ละคอนเทนต์เพราะวากิวเคยลงแบบชนะผม
<laughs>
ใช่พี่บอกว่ากลับมาล้างแค้นวากิว
คอนเทนต์ง่าย กลับมายิงลูกแทนเนี้ยสบาย
ใช่
ไม่ต้องอะไรเยอะเลย
ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงอะไรอย่างนี้
ต้องเกริ่น ต้องเกริ่นว่าแบบวากิวเคยเจอ
เดี๋ยวรอไม่มีคลิปลงค่อยทำ <laughs>
วากิวเคยเจอ PS วากิวเคยเจอกับ clan ดังๆเอ๊ะหลายๆ clan แล้ววากิวตึงมากทำผลงานดีตลอดอะไรเงี้ยสร้าง story ก่อนอ่ะ ก่อนเริ่มเกม
ใช่ เฮ้ยเขาคมมาก พี่เห็นไหมเขาแทบไม่มีจังหวะได้งัดเลยนะ โอ้ยใจเย็นหลังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใส่ทีหมดแม็กอะ
ใจเย็นใจเย็นมาดิ มาดิกูตั้งหลักแล้ว มาดิ เขาไม่เล่นสแนปด้วยนะ เขาเล่นโดดออกมายิงนะ เฮ้ย เฮ้ยติด เฮ้ย เฮ้ยพี่ เขาโดดปาดโหดจังวะ
จริงๆแล้วอ่ะคนเนี้ยคนเวียดนามคนเนี้ย เขาเล่นกับเรามาประมาณ16เกมแล้วอ่ะแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะอย่างชื่อวากิวอย่างเงี้ยตึงมากอย่างเงี้ย แล้วเขายังมาท้าแสดงว่าเขาอ่ะต้องเป็นตึงมากที่เวียดนามเนี่ย
แต่ เขาอยากลองเชิงแน่เลย เขาย่อบักหานี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ช่องเขาเท่าไหร่
มันก็จริงนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวต้องไปค้นหาช่องเขาด้วยพี่
นี่ต่างประเทศนี่เขาเล่นแต่พวก ยิงลูดเหรอ <laughs> ถามจริงตอน 1-1อ่ะ
ใช่ ผมรูดหมวกเขาหายไปแล้วแต่ผมก็ยังแพ้
เขาดึงดาว
เขาดันดุดันมากเลยดันน่ากลัวมากเลย
เขาติดเล่นปืนลูดเขาเลยตั้งไอวอลกันเร็วๆหรือเปล่า
โดด เขาโดดไม่กลัวตายอ่ะเขาเล่นโดดไม่กลัวตาย
ให้รูดไม่ยังไม่ขึ้นหัวเห็นไหมตั้งไอวอลเร็วๆให้มันยังไม่รูดขึ้นหัวเปล่าวะ
พี่ว่าผมเล่นเดินรอดีปะ หุ้ย
ดีเลย
โห เขารูดคมจังวะ โอ้ใจเย็น
เล่นบิดหมื่นไงบิดหมื่นรุ่นคมอยู่แล้ว
ของผมนี่กว่าแบบจะติดหัวนี่ต้องติดตัวก่อนนะ นอกจากจะแบบมันโดดออกมาให้ยิงอย่างเงี้ย โหดูเชิงกันโคตรนานอะ
ผมเล่นตายเร็วนะผมเล่นที่เล่นตายเร็วมากเลยอ่ะที่ถ้าเทียบนะ ไม่ผมเขาอ่ะพี่ตายเร็วมาก
เฮ้ย
เอ๊
<coughs>
วากิวบิดขวาแล้วก็บิดซ้ายด้วยเหรอบิดสองด้านเหรอ
ไม่บิดด้านเดียวพี่ บิดขวาอย่างเดียว ได้คลิปแล้วเว้ย เอาไปใส่เพลงเฉยๆก็พอนะพี่ก็ render เลย <laughs> ดีว่ะ แนวคิดแบบนี้ ผมลงเดือนละคลิปอะช่องผมอะ เท่ปะ คนดูหลักร้อย เท่เหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ไหม
มันต้องวางเป้าไว้ที่คอเนาะพี่เล่นปืนรุ่นเนี่ยวางเป้าต่ำไม่ได้เลย
เออปกติพี่วางที่ ลูกกระเดือกเลยอ่ะ
เออ
ต้องดูลูกกระเดือกมันจะแหลมๆออกมาประมาณ3 มิล เห็นชัดอยู่ <laughs> ไม่หมดก็กินเลย
เฮ้ยติด เรามี skill เขาไม่มี skill เลยเนี่ยมันไม่ได้ปิด อุ้ย อุ้ยโอ้โห เชี่ย ให้เกินไปเปล่า
ลมมันแรงเหรอแบบเนี้ย
ใช่พี่
ไม่หมวกไม่ใส่รวมนิดเดียวปิวเลย
อุ้ย โหไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้เกือบตาย โอ้
เออ
เฮ้ยเขาปาดเร็วจังวะ ผมพี่ว่าผมเล่นปืน one shot ดีไหม เขาจะว่าไหมมันไม่ผิดกติกาใช่ปะ
มันเสียเปรียบนะเพราะคุณรุ่นได้เปรียบอยู่แล้ว
ไม่ผมไม่ถนัดเลยยิง MP40 ไม่โดนเลยเพราะเขาไม่โผล่ด้วยไงพี่เขาเอาปาดเร็วอะ เล่นไม่ได้เลย เอานั่นไงผมเล่น MP ให้เขาแล้วหัวหนึ่ง <laughs> เหมือนพี่ตู่วะ
อืม
<laughs> พี่ตู่พี่ตู่ก็แทบไม่จับเลย MP
<laughs> เอาแต่ Desert ยิงเขาอ่ะชนะ
เออเอาแต่ Desert
Desert ยิงกับ MP เอา MP ยิงเขาแค่เกมเดียวสองเกมเองเนาะนอกนั้น Desert หมดเลย
ไปดูดิ ระยะประจูบแค่นี้เขายังยิงหัวพี่ เฮ้ย คิมหมันนะเนี่ย หัวกูแตกแม่ แม่จ๋า
อืม
ไปเมาหลอนเอาเมาหลอน เฮ้ย เขาคุมเชิงดีมากเลย เขาไม่โผล่เลย เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหหัวด้วยไอ้เหี้ย
เขายิงอย่างเดียวเลยอ่ะ พี่ผมว่าผมอาจจะแพ้ว่ะ
ได้คลิปแล้ว
เขาบอกได้คลิปแล้วโว้ย
ได้คลิปแพ้เวียดนาม <laughs> ได้ไหมพี่แบบนี้ได้ไหม ได้คลิปแพ้เวียดนาม แต่คนดูก็น่าจะรู้นะครับว่าทำไมพี่ถึงแพ้นะก็
วากิวผู้ปิดทองหลังพระ
ดูมุมซ้ายข้างบนนะครับ FPS พี่เนี่ย เวลาเขาตั้งไอ้วอลหรืออะไรเนี่ย FPS พี่จะลงแล้วมันกระตุกมากเลยนะครับ มันก็เป็นเพราะตรงนี้แหละ <coughs> ที่จริงพี่ก็ไม่ได้อ่อนหัดที่จะแพ้คนแปลกหน้าอย่างนี้นะ
เองไม่ได้เปิดจุดขาวเหรอ
ใช่พี่ เปิดไปก็เท่านั้นพี่มันแหลกมันอยู่ที่คอมมันทำงานหนักมากกว่า
ใช่พี่ผมแหลกนะผมเปิด200 fps ผมแหลกมาก
เออของพี่วิ่ง200กว่าตลอดเลย
ดูจังหวะนี้ อุ้ย ติดตัน จังหวะนี้ อุ้ย เกือบตาย จังหวะนี้แหละ อุ้ย โอ้โห ดูดิ หมวกเขาหายไม่ตายอ่ะเขาตั้งไอ้วอลเร็วมาก
เขาไม่ตั้งชงตั้งเฉียงเลยอะเขานั่งรูดผ้าม่านอย่างเดียวอะ
ยากกันน่ะ
นั่งรูดผ้าม่านอย่างเดียวเลยเชื่อไหม
แสดงว่าเขาเป็นคนที่มีความฝีมือแล้วน่ะ
ใช่
ที่จะรูดผ้าม่านน่ะ
เฮ้ย นี่มันลูกศิษย์พี่อู๋หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพี่ฝึกนานมากเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย one shot
โอ้โห เขาพันยา
โคตรเท่
I'm sorry bro
เฮ้ยผิดเยอะแต่เราเท่เว้ย
I'm so sorry โอ้ยยิงคนตอนพันยา มันเป็นแผนนะครับ น้องๆที่จริงพี่ก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรหรอก
เฮ้ยเจอกันครั้งเดียวอย่าไปเกรงใจช่างหัวมัน
เฮ้ย ใช่ใช่ ใช่
ไม่รู้จักกันเจอกันครั้งเดียว
เอา แต่ที่จริงนี่ ถ้าเขากล้ามาด่าพี่นะ พี่ก็
sniper เลย
เฮ้ย <coughs> ใจเย็นพี่ใจเย็น เดี๋ยวเขาจะร้องไง แบบทำไมมือสไนประเทศไทยมันคมขนาดนี้ เฮ้อเป็ก เป็กเฮ้ย เฮ้ย I love you bro ว้า กวนตีนใช่ไหม กวนตีนใช่ไหม
สั่นเลยพี่โคตรสั่นเลย
I love you bro แม่งดู FPS ดิ FPS วิ่งโคตรต่ำอ่ะ <coughs>
มีใครอยู่ในห้องไหมอ่ะต้องให้วาคิวแชร์นะ Discord อ่ะแล้ววาคิวปิดอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่มันไม่ได้อยู่ที่แชร์จอหรอกมันอัดคลิปพี่ อัดคลิปเพราะว่าพี่แก๊สเขาตั้งคุณภาพไว้สูงมากมันจะเค้นประสิทธิภาพแบบสุดๆเลย เฮ้ยเหลี่ยมไปนิดนึง ว้าเป็กอุ้ยโอ้โห ว้าเอ้ย ใจเย็นในหลัง นี่ไง <coughs> I'm so love you bro
เป็นที่เป็นรูดปะ
ดีเซ
อ้าว
<laughs> ถ้าปืนรูดมันไม่ตายหรอกพี่ มุมแค่นั้นอะ
แต่แค่หมวกหาย
ใช่มันส่วนใหญ่มันจะหมวกหายมากกว่าผมเลยไม่เล่นไง ผมเอามาแบกไว้เป็น
มันหาจังหวะยากอะผมว่ามันหาจังหวะยาก
ใช่ผมเอามาแบกไว้เป็น
ไม่ต้องจังหวะที่เขาโดดมันโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าไหม
หรือไม่ก็เลือดน้อยอ่ะ
จังหวะที่เขาวิ่งเฉียงๆไม่ตาย
ใช่ เราไม่ใช่สายปืนรูดไงพี่คือบ้านเขาแบบถนัดปืนรูดอยู่แล้วไง ให้เราไปเล่น
งั้นเขาคงซื้อแต่ปืนรูดกันมั้ง
ใช่ให้เราไปเล่นปืนรูดเราเล่นไม่ได้หรอกพี่ เล่นได้นะถ้าเราฝึกอะถ้าเรา setting แบบปืนรูดเนาะผมว่า
อืม
แต่มันยากว่ะ ผมเอามาแบกเป็นสง่าราศีเฉยนี่ไงเม็ดหนึ่งนะเมื่อกี้นี้แค่ทักทาย โหดู FPS พี่ดีครับน้องๆแวบ <laughs> โอ้กูสากดตั้งหลายเม็ดไอเวนครึ่งแม็กเลยนะ <laughs> มันไม่ติดหัวเลยนะผมพยายามแบบรูดให้มันเป๊ะที่สุดแล้วนะ แต่มันไม่ได้มันไม่ติดแต่มันไม่ใช่มันบ่แมนแหม มันต้องทำยังไงอ่ะผมต้องทำยังไงอ่ะ
บอกเขาเราบอกเขาเล่นลูกซองได้ไหม
มันโอ้
<laughs> ช็อตกัน
พี่ขนาดอันนี้ขนาดคุยกติกาอย่างหนึ่งมันยังเล่นอย่างหนึ่งเลยผมว่าไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่องหรอก
คุยลำบาก
มาเถอะผม
แต่ชอบตรงไหนตัวของเขาอะมันเหมือนไก่อะแต่ตัวเหมือนไก่เราเล่นแล้วมันดูไงไม่รู้ดูน่ารักมากเลยเนาะ
แต่เล่นตึงชิบหาย
อยู่ดูดิ เดินเป็นไก่เลย
เนี่ย
ทำไมปืนลูกเขาแบบเรือบแดงแบบเร็วมากเลยอะแดงล้วนเลยมั้งน่ะ
เมื่อกี้นี่ทอมสันป่ะพี่เมื่อกี้ทอมสันป่ะ
รูด
ทอมสันหรือ
NP เขาซื้อ
MP วะ
NP สองบอกเลย
โอ้โห ปื๊ดเดียวพี่ แบบน่าจะหัวล้วนนะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะหัวล้วนนะ
ได้คลิปแล้วพี่ได้คลิปแล้วได้คลิปแล้ว
ขาวด้วย ขาวสองนอกนั้น
<coughs> มาเถอะ กูจะเล่น Desert แล้วก็ไม่เล่นละ <laughs> MP โหแม่งเมื่อกี้อุตส่าห์แบบทักทายแบบจอกๆขำๆไปโอ้ไม่น่าปล่อยสกอร์เลยก็เมื่อกี้พี่ก็อ่อนให้เขาเองนะครับน้องๆ มา มา พลัง
<laughs> เชิงสอนรามก็มา
เป้ง
<laughs> ประเทศไทยเขาเล่น
เขาไม่ว่าเหรอ
เป้ง
ไม่เขาไม่รู้ว่าประเทศไทยเขาเล่นแบบนี้
เขาไม่ว่าเหรอ
เขาบอกโอ้โหประเทศ
ว่าไอ้นี่มันเล่นอะไรของมันวะ
เขาบอกว่าประเทศไทยเล่นแบบนี้นี่เอง
เขาจะก๊อปสไตล์ผมไป เป้ง เอ้ย เฮ้ยเกือบตายผมเกือบตายพี่ผมเกือบตายเมื่อกี้เนี่ย ผมสัมผัสได้เลยถึงจิตสังหารวิญญาณอันแรงกล้าของเขา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน Desert พี่มัน Desert ว่ะมันมาว่ะไอ้นี่มันมาว่ะ
จริงๆอ่ะนี่เขาก็คมนะล็อกหน้าไหม
เฮ้ยเอาติดแหม่ลังกูติดลัง สวยเพื่อน
หลังมีน้ำใจนะหลังอ่ะบอกเขา ว่า
I love you bro
หลังมีน้ำใจนะพี่อู
หลังไม่
You are great player
You are gay
ถ้าเป็นวากิวเมื่อกี้ไม่น่าเหลือ
โอ้ขนาดพันยามยังตายเลยพี่เฮ้ย
ถ้าเป็นวากิวเมื่อกี้ไม่น่าเหลือหมดแม็กอ่ะ
แบง
แต่เล่นอีกครับ
เอ้ยพี่เขาก๊อปสไตล์ผม
แบง
เป้งเฮ้ย
แบงเฮ้ย
I love you bro
แต่เขาอย่าเกมนี้อยากให้เขาตั้งหลักยิงตั้งแต่ระยะไกลเลยวิ่งไปยิงเลยปั้ง
พี่
ไกลๆเลย
อันนี้นี่เสียงใครเนี่ยเสียงใครพูดเนี่ยพี่อู๋เหรอ
ฮะปั้งกันเหรอ ใช่
ไม่เสียงเหลี่ยมนะพี่เราจะไม่เหลี่ยมดิประเทศไทยมันยืนหนึ่งยืนตึงอยู่แล้วพี่ ไม่ได้ เราต้องให้เขาได้สบตาให้ได้เห็นความน่ากลัวของเรา
เอาพี่ อู พี่อู
ฮะฮะ
หลังเขาไปอยู่กับ King Soldier เหรอ
ใช่
ใครนะ
หลังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาเรียกตัวอยู่กับ King Soldier เพื่อจะทำ
เฮ้ยพี่หัวอีกแล้วโอ้โห
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
โอ้โหหัวไม่ตายอีกแล้วแหม
เนี่ยหลังพาดิวออกไปออกเดทเปียกถึงกับข้าง คอนเทนต์ตลกนะพี่เนาะ
ใช่คอนเทนต์แบบแกล้งดิวแกล้งเปียกเนี่ยสนุกอยู่ผมว่า
มันคิดทำยากนะเพราะคอนเทนต์พวกนี้เนาะ
เพราะว่าพี่คิงเขาปูดิวกับเปียกมาไง
งั้นเนี่ยอย่างนั้นคิงก็ต้องจ่ายเงินให้หลังค่าใช่ไหม ค่าเสียเวลาทำคลิป แล้วเขามีสปอนเซอร์ไหมอะพี่แก๊ส
โอ้ยกูก็ตกใจคิดว่าตายเมื่อกี้นี่กูโอ๊ยไปก่อนเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เขาก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะจริงๆอ่ะ
ลูกสาวเฉยเขียนว่าส่งเข้ามาใน Google
นี่ไง นี่แหละเม็ดนี้แหละเม็ดนี้แหละเม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้าย
Google Drive ใช่ไหมพี่
ใช่พี่
เม็ดสุดท้ายเม็ดนี้แหละ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยโอ้โหแม่งเขาไปเอ้ยเขาหลบแหม โอเคพี่เจอกัน
ไอ้แกเขามันให้ล็อกอินอ่ะ
เฮ้ยใจหลังใจเย็นหลังใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
หลังรอบ
กูขอยาได้ไหมกูขอยาได้ไหมเฮ้ยขอยาได้ไหมโอ้ไม่มียาแล้วว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตัวมีเดียวตัว
ตาย
โอ้โห
เดียวตัวแต่
โอ้โหท้อว่ะคนดู พี่ยังไม่เคยอัดตัวเขาเลยนะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเขายิงตัวพี่อย่างเดียวเลย
โอ้โห มันก็บอกกูก็ปวดเหมือนกันนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรยังไงผมก็ยิงเขาเม็ดเดียว เม็ดเดียวอยู่แล้ว ออกสัก
ใช่พี่
กลัวแม่ เฮ้ยเอามันก็ยิงอย่างเดียวเลยเนาะ โอ้
สวัสดีน้องๆนะครับพี่ก็มาลงคลิปหนึ่งเดือนรอบแล้ววันนี้พี่ได้คลิปแล้ว
โอ้ได้คลิปแล้ว
พี่พอใจแล้ว
ได้คลิปแล้ว โอ้